อุ้ยอย่างแรกเราทำอะไรเนี่ยสร้างอวตารใช่ปะ
ใช่
อ่า เกตฟิล อีหนุ่มเสื้อแดงอะดิ โอ้โหฮาฟูเลย
ผมไหนดีบ้างวะเนี่ย
อ๋ออันนี้ คือเราจะไม่เห็นคนแต่งตัวใช่ปะ จนกว่ามันจะกด ตกลงอะ
มั้ง
องค์
โอ้โหอันนี้ที่อะไรเนี่ยทรงผมทุเรศมากไม่ไหว
ทำไม จังวะ
น่าจะเข้ากับผมดี นี่คิวผมต้องเป็นอย่างนี้นี่ตัวจริงผมเลยคุณ รู้ปะ เฮ้ยหนุ่มขับรถดีๆ เฮ้ยผู้หญิงนี่หว่าหนุ่มไหนวะ เฮ้ยเป็ดเป็นไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวเล็กลง
อ้าวตัวเล็กตามชีวิตจริงอะพี่ ขนาดตัวตามชีวิตจริง
อ่าเข้าใจได้
แล้วทำไมมันเตี้ยขนาดนี้อะ
นี่ก็
มันเตี้ยขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ยังไม่ถึงขั้นเปลี่ยนศูนย์สูงอะดิอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ เอ้ยชุดอะไรวะอ๋ออันนี้มันตั้งค่าเอ้ยตั้งค่าไปเลยนี่หว่า มีรถด้วย บิ๊กไบค์อะบิ๊กไบค์สโมกี้ไบค์อะ
ฮะ
วะ
เอาไม่รู้จักสโมกี้ไบค์เหรอโอเคได้แล้วนี่แหละนี่แหละตัวฉันบนโลกใบนี้ เอาตัวจริงเลยปะเนี่ย โอ้ยไม่หรอกเบียวนี่แหละฮาฟ อู้
ครับ เฮ้ย แบบใด หาฟู
สวัสดีครับคุณมิมี่ คุณปะเนี่ยใครวะ อ๋อเขาไปเข้าห้องน้ำอ๋อลืม โอ้ย
อุ้ย
มีท่าเดินมันกังจังวะพี่
เฮ้ย
พี่ดูชุดผม
แท็ก เป็นอย่างนี้จริงเหรอ
หยอกเล่นพี่มันแค่ปั่นพี่เฉย
อ๋อ อุ้ยแท็กเราคล้ายๆกันเลยนะ
เฮ้ย
ทรงผมมันต้นตียังวะกันทรงผมนี่วะ
ไม่ไงมันเปลี่ยนได้ไงถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้ไม่เอาทรงนี้หรอกเชื่อเถอะ อยู่ๆก็ไป
คนชื่ออ้นเขาก็ไว้หัวโล้นใช่ไหมชีวิตจริงเขาอะ
เอ้ย ใช่แหละคุณ
ใช่พี่
ผม
ใช่
ผมบางร่างน้อย
จริงผมทรงนี้แหละชีวิตจริงผม
เฮ้ยมึงเกิดดาวไหนเนี่ย แท็กฮัลโหล ดาวนาเมกปะเนี่ย
เกิดดาวดาเมกพี่
โทษนะน้องพี่ไม่ไหวจริงๆวะ
ไม่เป็นไรผมก็ไม่ไหวพี่
ยังไม่ได้เล่นกันเลยอะขำกันก่อนละ
เน้นรั่วไม่เน้นเล่นพี่
เป็ด
เดี๋ยวมันจะหิวตายปะเนี่ยมันจะหิวตายปะ
เป็ดว่าไง อุ้ย ลืมมันมีหิวตายนี่หว่าใช่ปะ
ไม่ไม่ตายหรอก
อุ้ยแค่นอนโรงพยาบาลปะเนี่ยเป็ดคาเฟ่เป็ดเป็นไง
โอ้โห
รวมแก๊งวะล่ะ maid cafe เวอร์ชัน rock and roll อุ้ยมันอุ้ยแท็กมันมีบิ๊กไบค์ดูดูดูบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์เฮีย
อะไรพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
2R ก็มาว่ะ
เชี่ยให้ทู
2R ก็มา
เอ้ยนั่นไงพี่ร้านขายรถ
เอ้ย เป็ดเป็ดร้านขายรถนะตรงข้ามถ้าแต่งตัวเสร็จแล้ว อุ้ย พี่ดอกวิญญาณหลอน
วิบาก
อุ้ย
มีวิบากมีวิบากมีวิบาก
เอ้ยวิบากมีว่ะ
นี่ไง H2 H2R เนี่ย
อืม
อุ้ยเป็ดใครวะเนี่ยเอ้ยอย่างสวย
ไปกันเถอะ
อะไรวะ
เมื่อกี้ไปเข้าทางกระจก
พี่ ว่าเราพักผ่อนไปบ้านนี้แล้ว
ไปหามีกันไปหามีกัน
อยู่ไหนนะ
จะมีอยู่ไหนอ่ะ
ไหนอะ
นั่นดิ
ไม่รู้ดิ ก็ผมเลี้ยวเป็นร้านรถอ่ะเขาทิ้งผมเลยอ่ะ
เอ้า
อุ้ยพี่นี่ต้องไปอพาร์ตเมนต์ก่อนว่ะ
เอ้า
ไปไปไป
มันเป็น quest เหมือนกันนะดิ มันต้องแยกกันไปปะเนี่ยเอานี่ไง
ใช่ใช่น่าจะใช่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ทางเดียวกันเลย
อยู่นู่น
ไปอพาร์ตเมนต์ไปอพาร์ตเมนต์ ของตัวเองของตัวเอง เจอกันแล้วค่อยแชท มันทางเดียวกันนี่หว่า
เจอกันที่
เฮ้ย
โอ้ย
เอาตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยเอาอ๋อ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ย ได้ยินเสียงปีโป้ ปีโป้ฮัลโหล
ใครเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมาอยู่ในบ้านกูได้ไง
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมเป็ด
มึงอยู่ในบ้านกูได้ไงมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ได้ยิน
มึงด่าใครเนี่ย
มึงใครวะ อยู่ในบ้านกูได้ไงมึงใครเนี่ย
เอ้ยป้ามันป้ามันป้ามันเลยเอาเลย
มึงใครเนี่ยเป็นผู้สาวมาอยู่ในบ้านกูเดี๋ยวกูจับปี้ตลอดมึงใครเนี่ย
พักเอ้ยพักผ่อนเหรออย่างนี้เหรอ
ใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมทำ quest นะทำ quest
ใครเนี่ย
มึงทะเลาะกับใครเนี่ยปีโป้ทะเลาะกับใครเนี่ย เฮ้ย
พี่อ้วนพี่ผมมา
เอ้ามาได้ไงวะ
ไหน
มันหยิบยังไงอะคุณอ๋อได้แล้ว
อยู่ไหนกันอะ
ขอบคุณครับเนี่ยอยู่อีกห้องนึงอะ
ห้องใครอะพี่
แล้วเจ้าของบ้านทำไมมันไม่กวาดบ้านบ้างวะ
ห้อง ห้องพี่ไง เพิ่งมาเพิ่งเช่าเมื่อกี้
ห้องพี่เหรอ
เอาเราออกไปเถอะ
ได้แล้ว
เราทำ quest เสร็จแล้วไปทำงานกัน เอ้ยเอามี quest กินน้ำด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้
อ๋อเครื่องดื่มกีฬาเออไปทำงานปะเนี่ย นี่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 มานี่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 
ใช่ครับผม
เครื่องดื่มอยู่ในตู้นะตู้กดน้ำ
นี่มานี่มานี่มานี่ เนี่ยมันให้ทำงานเนี่ย
ผมไม่มีเงินไปซื้อน้ำ
เฮ้ย
อุ้ยร้าน
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยชิบหาย
เลยวะ
ชิบหาย ชิบหายเฮ้ยมันให้กดมันให้กดมันให้กดปุ่ม
ผมไม่มีเงินไปซื้อน้ำอ่ะ
พี่อ้วน
ชิบหายมันให้กดปุ่ม
อ้าวพี่ชิบหาย
เอ้ยเอา แล้วแม่งมาเต้นกันหมดไปเลยไง อ๋อนี่ไงมันเสร็จแล้วเนี่ย โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็ด
ไม่ทำอะไรวะเนี่ย
จะอ้วก
มันได้ตังค์ง่ายวะพี่
เสร็จยังอ่ะ
200
เออได้217 บาท
เดี๋ยวพี่
ไม่ตาอื่นมันอาจจะเป็นแบบ แนะนำเฉยๆเปล่า ออกมาได้แล้วมั้งน่ะ
มี
มันจะมีเคสให้ทำอ่ะทำไปเรื่อย
อ่ะมันให้ผมไปนี่แล้วตามมานะถ้าเสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้วตามมานะ
ๆแต่ที่ได้ตังค์ที่ ทำดาบอ่ะ
อะไรอ่ะมันให้กดกระเป๋าอ๋อดื่มน้ำเหรอ
ทาง ทางมา
ใช่ปะเนี่ยโอเคเอ้ยได้แล้วนี่ อุ้ยได้จักรยาน จักรยาน
ดื่มน้ำได้จักรยาน
เฮ้ยคุณมันแถมฟรีขนาดนี้เลยเนี่ย
ไม่มันให้ผมไปฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันให้ผมไปฟรีอ่ะมันให้ผมไปฟรี
ใช่
ทำอาหารบนถนนทำงาน เราไปทำภารกิจก่อนนะครับทุกคน แยกก่อน มันให้ทำอาหารอะไรวะเนี่ย โอ้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงอะเฮ้ย อุ้ยเอ้า โอ้ย โอ้ย เอาดีอ๋อขึ้นได้ นี่ต้องใช้ทางนี้ทุกคน <laughs> กูจะบ้าไปงี้เหรอได้ปะเนี่ยเฮียขึ้นยังไง อุ้ยเอ้ยเอ้ยเออได้แล้วไปะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงได้ตังค์ละ โอเคเอาประมาณ300เนี่ยทุกคน ถือว่าได้เงินเยอะอยู่ อุ้ยไปขับไปหาเพื่อนก่อนดีวะชิปหายแล้วเพื่อนหนีไปไหนวะนะ อุ้ยทางเดียวกันพอดีเลยวะ <coughs> อ๋อนี่ไง คือมันมีเพื่อนอยู่ตรงนั้น เอ้าพวกคุณไม่ทำ
เอาไหม
quest กันเหรอเนี่ย
เป็ด
ฮะฮะอะไรพี่
มีมี มีอีกตัวหนึ่งอาสีชมพู
ก็เนี่ย
เฮ้ย
ไปคีบตุ๊กตามา
เอ้ยตัวละเท่าไหร่อ่ะน่ารักจัง
50 บาท
เมื่อกี้ผมไปทำ quest มา เนี่ยมันมี quest
นี่แหละมันมี quest ให้ทำเลย
ใช่คุณ
เฮ้ยพี่ทำไมเกมนี้มันหาตังค์ง่ายจัง
เนี่ยบ้าน บ้านเราอยู่ตรงนั้นอะตรงเอข้างร้านพิซซ่า
อุ้ยใช่เหรอ
นี่คือ quest อะไรอ่ะ Open your
อุ้ยมัน
อะไรอะ
energy หมดเหรอ
Drink Sport Drink คืออะไรวะ
ไปเล่น ไปเล่นบ้านเราไหมไปเล่นบ้านเราไหม
ไปไปไป
ไปไปดิ
ไปปั่นจักรยานไป
ทำยังไงอ่ะ
รอเป็ดก่อนรอเป็ดก่อน
จักรยานตัวเองไง
ต้องเอาจักรยานยังไงอะมันเอายังไงอะ
เอาแสดงว่าปีโป้ยังไม่ทำ quest อะดิ
quest อะไรอ่ะ
quest ดื่มน้ำได้จักรยาน
ขายแล้วไง
โอเคพี่ชีวิตจริงถ้าดื่มน้ำเป็นจักรยานนี่ผมรวยนะ
มันต้องดื่มน้ำด้วยเหรอ
ใช่ใช่ดื่มน้ำในตัว
ดื่มน้ำยังไงวะ
มันจะมีกระเป๋าอยู่ตรงกลางอะกระเป๋าแดง
ไม่
แล้วก็อ๋อ
ๆได้ยัง ถึง quest นั้นยัง
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค เอาจักรยานออกมา
แล้วไหนจะทำไงจะต่อตามเอาไง
มันกดตาม GPS quest ได้อยู่นี่ ซ้ายมืออะที่มันเป็นรูป GPS อะเห็นปะสีฟ้าๆได้ยังมันให้ไปไหนโอเคไป
ได้แล้ว
ไปบ้าน
พี่ชุดปั่นๆมันต้องซื้อ
ไปบ้านมี่กัน โอ้ย เป็ด advance จัดจักรยานถอยหลัง
ไปไหนพี่
ไปบ้านมี่ไปบ้านมี่มา
ไปด้วย
มาก่อนเออโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปไปไป คุณพี่ก็ขับช้าเกินเอ้าคุณทำอะไรเนี่ยมา เอ้าไปไหนมาทางนี้เป็ด ทำไมเลี้ยวจักรยานไกลเกิน นี่นี่นี่ซอยนี้
โอเค
เออไปเหอะเนี่ยซอยนี้แหละ เราตามเขาได้เราตามเขาได้ เป็ด <laughs> เราทำอะไรเนี่ย คล้อง
มันขับยากอ่ะ
มานี่มานี่มานี่ กูจะรู้อ่ะมานี่เหอะไปเหอะขอร้อง จอดยังไงอ่ะนี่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 
พี่
ฮะ
ผมเข้าไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันไม่ขึ้นชื่ออะไรให้ผมอะมันต้องซื้อก่อนนะ
นี่ไง แท็กทำไมจะเข้าไม่ได้
เราไม่มี 50,000เราไม่มี50,000
ไม่ ไม่ใช่อยู่ขวามือที่มันเป็นเทาๆอ่ะ
งานอ่ะ
เอ้ยมันแต่งได้ด้วยเหรอ
ใช่แต่งบ้านเองอ่ะ
เชี่ยคุณนอนข้างล่างหรือข้างบนเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
นอนข้างบน
อุ้ยนี่ห้องคุณปะเนี่ยส่วนตัวปะ
ใช่ ตอนนี้ไม่สนใจแล้วแหละเดี๋ยวสั่ง
ไม่ส่วนตัวแล้วผู้ชายเต็มเลย
ขออาบน้ำหน่อยได้ไหมครับ
บ้านนี้
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ไหนวะ
นี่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 ข้างล่าง อาบก่อนเลย
ไป บนไปหมด
เฮ้ยคุณห้องน้ำส่วนตัวนะคุณอะไรเนี่ย
ลงไป
ส่วนตัว
อาบไปเลยอาบ
พี่ผมอาบด้วย
อ๋อ โอเค เฮ้ยพี่อาบเสร็จยังเนี่ยหู
ออกยังไงเนี่ยห้องน้ำส่วนตัวฮัลโหลเข้ามาไงเนี่ย
โดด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 พี่โดดออกเร็ว
โอเค
ส่วนตัวตรงไหน
ห้องน้ำส่วนตัว จะรู้อะ
ข้าวหรือเปล่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ยกล้อจักรยานให้ดูหน่อย
ยกยังไงเฮ้ยเย็ดอย่างตึงไปดูไปดู กูจะรั่วแต่ละคน ขับดีๆยังไม่ได้เลยจะมายกล้อเนี่ยนะ เออ กูไปไหนเนี่ยอ๋อเนี่ย โอ้ย ช่วยเฮล
มันแค่นี้เอง
จอดไว้เถอะ
อ่ะจอดไว้เนี่ย
พี่อ้วนเล็กกว่าเลยพี่
โอเคเดี๋ยวไปฟังนู้น แท็กเล่นปะสักตา เล่นสักตาหนึ่ง ยังไงกับเป็ดนะ ตีเทนนิส เป็ด กับแท็กสักตาหนึ่ง เอาเหรอเอ้าเชี่ยอะไรเนี่ยเอ้า 2-1ชิบหาย
มันอีกเกมเลย เฮ้ย
เอา
เข้าได้ปะ
กูออกไงเนี่ย
เข้าเกม
<laughs> ออกไม่ได้
กดออกเลย
ออกไม่ได้
ชิบหายแล้ว
อดทนพี่อดทนอดทน
เฮล ช่วยกูทีกูออกไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะปึ๊บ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ฮ่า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 
มันลูกเร็วจนมองไม่ทันอะเมื่อกี้ นี่ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างยังไงถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับนี่โคตรเท่